มดดำยิ้มแก้มปริ เปิดของขวัญกรรชัยซื้อให้ถูกใจมาก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนายแบบมากความสามารถที่ใครหลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณหนุ่มกรรชัย ดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย ทำเอาหลายๆคนแอบอิจฉากันเลยทีเดียว วันคล้ายวันเกิดน้องเลิฟ อย่างมดดำคชาภาทั้งที งานนี้พี่ชายอย่างหนุ่มกรรชัยก็ไม่พลาดทำเซอร์ไพรส์ซื้อแหวนให้เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งงานนี้มดดำก็ขอตอบแทนพี่ชายโดยการหอมฟอดใหญ่ เล่นเอาแฟนๆ แห่แซวเพียบว่าคู่นี้เขารักกันมากจริงๆเลยละจ้า โดย Account polyplus_จัด_ ให้แคปชั่นว่าขยี้ตาแป๊บ พอซุ่มเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ งดตีกัน1วัน ซีนหวานมอบของขวัญแทนใจ เอาเซ่แหวนคาเทีย แต่ขออย่างเดียวให้แล้วอย่าเอาไปให้ผู้ชายจ้า #แหวน love love @มดดำคชาภา @กรรชัย ทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตแห่แซวกรี๊ดแม่หอมแก้มพ่อ น่ารักน่าชังเหลือเกิน ชื่นใจจริงๆ น่ารักอบอุ่นมีความสุขมากๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากๆเลยจ้า